เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ช่วงนี้หลาย ๆ คนนะคะมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องความรัก คุณมีเรื่องไม่สบายใจหลาย ๆ คนมีกำลังคิดอยากจะไปบวชชีพราหมณ์ไปจำศีลไปทำสมาธินะคะ คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง ระวังปัญหาคำพูดและการตัดสินใจนะคะ ในช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินหลาย ๆ คนรอเงินก้อน ช่วงนี้คุณมีเรื่องไม่สบายใจคิดหนักคิดมากคิดเยอะคิดเรื่องความรัก หลาย ๆ คนระวังปัญหาสุขภาพ มีเกณฑ์ได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ ช่วงนี้นะคะ โชคลาภนะคะถามว่ามีไหมก็ยังพอมีนะคะ ระวังสายตาคอบ่าไหล่นิดนึงนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ในช่วงนี้สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีเขียว สีม่วง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 215 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ